มีแฟนเพจนะครับเราถามเข้ามานะครับว่าถ้าให้รอซื้อหุ้นนะครับตอนหุ้นร่วงลงนะครับแต่หุ้นดีๆเนี่ยบางตัว สิบ ปีเนี่ยยังไม่ลงเลยนะครับแบบนี้คนทุนน้อยก็สะสมลำบากสิครับนะครับก็เป็นคำถามที่ถือว่าดีนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้พวกเราเห็นประเด็นแยกออกเป็นสองอย่างนะคำถามเนี้ย หนึ่งคือหุ้นดีๆบางตัว สิบ ปียังไม่ลงเลยนี่คือคำถามที่หนึ่งถูกไหมข้อสงสัยข้อที่หนึ่งกับคำถามที่สองคือว่าแบบนี้คนทุนน้อยก็สะสมลำบากสิครับผมอยากจะบอกว่ามันคนละประเด็นกันเลยนะการที่หุ้นจะร่วงลงหรือว่าเรามีทุนมากทุนน้อยจะสะสมหุ้นง่ายหรือยากมันคนละเรื่องกันเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า หุ้นทุกตัวนะมันไม่มีทางนะครับที่ สิบ ปีแล้วมันจะไม่ลงเลยนะครับหุ้นทุกตัวนะครับมีการร่วงลงเสมอครับไม่ว่าจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นก็ตามนะครับในรอบ สิบ ปีนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าหุ้นที่แกร่งมากๆอย่างเช่นพวก ซี พี โอ อย่างเช่นพวกหุ้นอะไรที่เป็นแบบเอ่อ market cap แบบใหญ่ๆมากๆนะครับอาจจะลงแบบไม่ได้มากนักไม่ได้มากของผมหมายความว่าอาจจะแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็ถือว่ามันลงเยอะแล้วนะครับคือถ้าเป็นหุ้นใหญ่หุ้นที่เป็นแบบพวกค้าปลีกพวกที่แข็งแกร่งเป็นหุ้นเติบโตเคยเป็นหุ้น super stock มาก่อนเนี่ยการที่มันร่วงลงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกว่าเยอะมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้หุ้นพวกนี้ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะดูเป็นไปได้ยากนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะเพราะหุ้นอย่างเช่นหุ้นแบงค์นะครับหลายๆตัวนะก็ลงมาแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาแต่ประเด็นคือว่าการที่เราจะเห็น record เหล่านี้เราต้องไปเช็คกราฟนะเราต้องไปเปิดกราฟของหุ้นเหล่านั้นนะครับแล้วดูใน time frame มันดูใน time frame แบบใหญ่ๆที่สุดอะนะครับเราถึงจะเห็นรอบมัน สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับเราถึงจะเห็น record มันนะครับถ้าเราได้ย้อนกลับไปดูกราฟแบบที่ผมบอกนะครับผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นภาพรวมของหุ้นหลายตัวแน่นอนว่าเฮ้ยในช่วงต้มยำกุ้งนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยก็มีการลงมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับตอน subprime นะครับหรือ Hamburger Crisis นะครับตอนปี สองพันแปด สองพันเก้า ก็มีการร่วงลงมาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับตอนโควิดช่วงที่ผ่านมานะครับปี สองพันยี่สิบ นะก็มีการร่วงลงประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าทุกๆ สิบ ปีมันมีการลงนะครับถ้าใครบอกพวกเราว่ามันไม่เคยลงเลยนะครับแสดงว่าเขาอาจจะดูใน time frame หรือในกรอบเวลาที่แคบมากเกินไปโอเคปะนะเพราะฉะนั้นมันลงแน่นอนครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะเป็นหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กถ้าหุ้นเล็กก็ลงมากหน่อยหุ้นกลางก็ลงแบบลงมากเหมือนกันนะซึ่งซึ่งหน้าที่ผมทำการบ้านมาเนี่ยหุ้นแปดร้อยกว่าตัวเนี่ยผมพบว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่สามารถลงได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบ สิบ ปีนะแบบเหมือนช่วงขาลงของเขาอะนะครับแล้วจะมีแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับลงมากสุดเขาอาจจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามันน้อยมากนะเพราะฉะนั้นก็เอาไปทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะครับเรื่องนี้ส่วน ประเด็นถัดมาคำว่าทุนน้อยก็สะสมลำบากนะผมอยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะ หุ้นดีนะครับคุณจะทุนมากทุนน้อยมันสะสมได้แต่คนทุนน้อยเนี่ยจะมีข้อจำกัดอย่างเดียวคือหุ้นที่ราคาสูงหมายความว่าอย่างเช่นหุ้นราคาหนึ่งร้อยบาทหุ้นราคาสามร้อยบาทนะครับอย่าง เอส ซี ซี สามร้อยบาทอย่างหุ้นแบงก์หลายๆตัวปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณแบบร้อยกว่าบาทถูกไหมหรือว่าหุ้นอะไรอีกที่แบบมันหลักร้อยขึ้นไปอ่ะนะครับเราอาจจะสะสมยากเพราะอะไรเพราะขั้นต่ำในการใช้ในการซื้อเนี่ยผมจะแนะนำไม่ให้ซื้อเป็นไม่แนะนำให้ซื้อเป็นเศษหุ้นนะครับแม้ว่ามันจะทำได้ก็ตามในการซื้อแบบอ่อนล็อตแต่ว่ามันจะเป็นคนละกระดานกันนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อเต็มจำนวนคือร้อยหุ้นทุกๆร้อยหุ้นขึ้นไปนะครับเป็นขั้นต่ำนั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อหุ้นหนึ่งร้อยบาทนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทต่อหุ้นนะคูณด้วยหนึ่งร้อยหุ้นขั้นต่ำถูกไหมเท่ากับเราต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีเงินออมเดือนละ ห้าพัน เดือนละ สามพัน เดือนละเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะมีข้อจำกัดในการซื้อหุ้นเหล่านี้ ผมก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับวันนี้พอร์ตเราอาจจะยังไม่ใหญ่ไงเงินของเราอาจจะไม่ใหญ่มากพอที่จะซื้อหุ้นใหญ่ๆได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเงินน้อยของเราไปซื้อในเกมที่ใหญ่มากเกินไปนั่นคือการ over invest นะครับมันคือการ over invest เราลงเรากำลังลงทุนเกินตัวนึกออกไหมเหมือนเราเงินในบัญชีเราอ่ะมีหนึ่งล้านบาทแต่เราบอกเราจะไปซื้อตึกสิบ สิบล้านยี่สิบล้านนะซื้อบ้านสิบล้านยี่สิบล้านมันเกินตัวไหมครับมันก็เกินตัวเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นแบบนั้นไม่ใช่ทางที่ถูกต้องสำหรับในฐานะที่ผมเป็นนักลงทุนนะผมจะไม่แนะนำใครแบบนั้นเลยนะ แม้ว่ามันอาจจะมีการกู้มาลงทุนได้ทำนู่นนี่นั่นได้แต่ผมไม่แนะนำโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเราควรลงทุนในเกมที่เราสามารถ handle มันได้เกมที่เราสามารถควบคุมมันได้ต่างหากนะครับอยู่ในเกมของเราถ้าเราเงินน้อยเราก็ซื้อหุ้นตัวที่เล็กๆสิถูกไหมซื้อหุ้นตัวที่ราคาไม่สูงมากนักซึ่งบางบริษัทที่ใหญ่แต่ ใช้เงินน้อยซื้อได้ก็มีนะอ่ะสมมุติผมยกตัวอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นสมมติ ที ที บี นะธนาคารทหารไทยธนชาติเนี่ยนะครับธนชาติทหารไทยทหารไทยธนชาติเนี่ยนะครับเราสามารถซื้อได้ในราคาแบบแค่หุ้นหนึ่งประมาณบาทยี่สิบบาทกว่าๆเท่านั้นเองอ่ะเห็นป่ะแต่ไซส์กิจการใหญ่ไหมครับใหญ่โอ้เป็นล้านล้านถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้แม้เงินจะน้อยเราก็สามารถซื้อธุรกิจขนาดใหญ่ได้ พอเห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้จำกัดนะแล้วมันไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกด้วยว่าราคาหุ้นที่สูงที่เป็นหลักร้อยบาทสามร้อยบาทห้าร้อยบาทจะบ่งบอกว่ากิจการนั้นดีไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะแค่เพราะเขามีจำนวนหุ้นขายน้อย จำนวนราคาต่อหุ้นเขาเลยสูงนึกออกไหมแต่ถ้าเขามีการแตกพาแตกหุ้นให้มากกว่านี้นะอีกสิบเท่าอย่างเงี้ยราคาหุ้นมันก็จะ drop ลงมาเหมือนปตท.สมัยก่อนเห็นไหมตอนที่มันประมาณแบบห้าร้อยบาทอย่างเงี้ย รายย่อยก็ซื้อยากเป็นไงครับเขาอยากให้รายย่อยถือเขาอยากให้รายย่อยลงทุนเขาก็ทำการแตกพาออกมาเหลือหุ้นละห้าสิบบาท เห็นไหมครับรายย่อยหรือนักลงทุนที่มีเงินไม่มากนะก็สามารถลงทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกประเด็นให้ออกก่อนนะครับว่าราคาหุ้นที่สูงไม่ได้บ่งบอกว่าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่ดีนะครับไม่เกี่ยวกันเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราแยกประเด็นเหล่านี้ออกนะครับแยกประเด็นเรื่องของการสะสมออกเข้าใจข้อจำกัดของตัวเองเข้าใจไซส์การลงทุนของเราแล้วเราไม่ over invest ไม่ลงทุนเกินตัวนะครับยังไงเชื่อผมเถอะว่าผลตอบแทนเราก็จะดีแน่นอนพอร์ตเราก็จะโตแบบมั่นคงนะครับโอเคก็ฝากไว้นะครับใครมีคำถามอะไรอยากให้ผมตอบคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรนะครับพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเอามาทำคลิปมาตอบให้กับพวกเราแบบนี้นะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ